ทำไมปฏิทินปีใหม่เขียนเลขปี สองพันยี่สิบสาม เอ แทนที่จะเขียนเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เว็บไซต์ ด็อกแงน รายงานว่าในหลายพื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปฏิทินปีหน้าจะพิมพ์เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เอ แทนที่จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ โดยร้านขายปฏิทินในอินเทอร์เน็ตได้โพสต์ภาพปีที่พิมพ์เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้ชาวเน็ตต่างถกเถียงกันในเรื่องนี้ ร้านค้าหลายแห่งในประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ ทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ ได้ประกาศยกเลิกการพิมพ์ปี สองพันยี่สิบสี่ และในปีหน้าถือเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เอ แล้วก็พิมพ์และจัดจำหน่ายปฏิทินที่ระบุปี สองพันยี่สิบสาม เอ แบบจริงๆ ร้านค้าที่ขายปฏิทินเหล่านี้อธิบายว่ารู้จักคนในเอเชียจำนวนมาก เช่น มาเลเซีย สิงคโปร์ จีน ซึ่งไม่ชอบใช้เลขสี่ เพราะเลขสี่ในภาษาจีนออกเสียงเหมือนคำว่าตาย ดังนั้นในหลายอาคารผู้คนจึงไม่ได้เขียนเลขสี่หรือชั้นสี่ แต่เขียนเลขเป็น สาม เอ แทน ความคิดนี้ทำให้ชาวเน็ตหลายคนตื่นเต้นและแปลกใจ โดยต่างพากันแสดงความคิดเห็นว่าแม้ในยุคปัจจุบันยังมีความเชื่อที่เรารู้ว่าไม่มีเหตุผล แต่ก็ไม่ยอมแพ้ และถ้าเชื่อเรื่องเลขสี่ก็ต้องเปลี่ยนการเขียนตัวเลขของวันที่ด้วย เช่น วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ก็จะเขียนเป็น ยี่สิบสาม เอ มกราคม แต่อย่างไรก็ตาม ต้องยอมรับว่าคนที่คิดไอเดียนี้ก็ฉลาดมากเช่นกัน เพราะเห็นได้ชัดเจนว่าปฏิทินปี สองพันยี่สิบสาม เอ ดึงดูดความสนใจมากกว่าปฏิทินรายปี สองพันยี่สิบสี่ แบบปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจาก สนุก ดอท คอม สวัสดีครับ